ของสนามกีฬาไม่ห่วงละสบายใจ
ค่ะ
เพราะเรามีบ้านพี่เมืองน้องที่คอย standby ช่วยกันทีนี้เรื่องของการจัดที่พักอาศัยให้กับนักกีฬาที่มามากกว่า
ค่ะค่ะ
ห้าพัน คน
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เราจัดเตรียมไว้เราพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ค่ะในเรื่องของที่พักนะคะก็
ค่ะ
ที่พักของเราเนี่ยได้ได้เตรียมพร้อมนะคะ
ค่ะ
หอพักของมหาวิทยาลัยนะคะหอพักนิสิต
ค่ะ
ในมใหม่
ค่ะ
สิบหลังนะคะเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้วแล้วก็เราได้ไปใช้ที่มเก่า
อืม ค่ะ
อีกสามหลัง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จัดลงตัวแล้วสำหรับสิบแปดสถาบันที่เขาจะเข้ามาพักนะคะ
ค่ะ
ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์มเกษตรสงขลาเชียงใหม่
ค่ะ
ขอนแก่นนะคะได้จัดลงตัวแล้วสำหรับที่พัก
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของที่พักที่ผู้ปกครองจะ มาตามมาเชียร์ลูกนะคะ
<laughs> น่าจะมีคนประกบตามมา
ตามตามมาเชียร์นักกีฬาเนี่ย
ค่ะ
เราคาดว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมากพอ
ค่ะ
คูณเป็นสองเท่าเลย
เพราะเราก็เตรียมเผื่อไว้อยู่แล้ว
นะ ค่ะตรงนั้นเราก็จะจัดเตรียมที่พักก็คือหารายละเอียดนะคะในเรื่องของ
ค่ะ
โรงแรมอะไรบ้างที่มีอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะคะอยู่ในจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
อยู่ในกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดก็คือใส่ชื่อพร้อมกับราคาที่พัก
ค่ะ
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ให้ท่านติดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือการเตรียมพร้อมในเรื่องของที่พักนะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะ เรื่องของ ตำรวจเนาะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าท่านนายตำรวจใหญ่ๆก็ลงมาช่วยเราเลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้เราแล้วก็เรามีรถนะคะรถสองแถวในการให้บริการนะคะระหว่างสนามกีฬา
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้ง